อ
ก็คือมันเป็นตรงที่เราอยู่ตรงหน้า backdrop ของของโรงพยาบาล
เออ
และแต่ว่าเขาชุดวันนั้นใส่สีขาว
เออ
สำหรับใครที่อยากจะทราบนะคะ ว่าตรงนั้นเป็นอะไรยังไง
คนที่ใส่ใจ
คือฉันจะไปนั่งใส่บาร์ทำไมตรงที่มีสปอตไลท์ส่องอยู่
เออ
คือแบบแล้วคนก็บอกว่า โห สมัยตั้งแต่แบบนู่นนี่นั่นอ๋อเป็นคนแบบนี้เองเหรอบอกเดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้พวกที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ไอ้พวกที่มาคอมเมนต์อะไรเงี้ยไอ้มันไอ้พวกที่มีตรรกะแบบเนี้ยหรือว่าไอ้พวกที่อยู่ในโซนของไอ้พวก
เออ
เอ่อถ้าใช้คำภาษาดูไอ้พวกเลี่ยนงูนอะเนาะ
เออเออเออ
มันก็จะแบบ หนูไม่ได้พูดตรงตัว
เออพวกแบบ
ใช่
พวกหมกมุ่นหมกมุ่น
ไอ้พวกหมกมุ่นอะ
เอออันนี้ดีกว่า
แหม เออ ไอ้พวกหมกมุ่นอะมันได้โอกาสพิมพ์มันก็จะพิมพ์
อืมอ่า
เออ มันก็ก็หลูก็เลยรู้สึกว่า สมองก็อยู่นี่
อืม
ตาก็อยู่นี่ทำไมถึงคิดได้แต่อะไรอยู่ข้างล่างหมดเลย
อืม อ๋อ
ไม่ขึ้นสูงสักทีสมองก็มีทำไมไม่ขึ้นสูงเลยสักคนอะไรเงี้ยเออ
เออ ไอ้ด่าเขาใช่ไหมอย่ามามองทางนี้เยอะ
ด่าไม่ด่าหรอกหนูก็ชื่นชมนะเขาก็เก่งนะ ก็ถือว่าเป็นการใช้
เออ
เอ ไอ ที่ที่ที่เหมือนมากๆเลย
แต่มันผิดทางไงผิด
แต่ไม่ใช่อะไร